ก่อนแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเรากับหลังใช้
โอ้ก่อนใช้ก็โอ้ยไม่ค่อยไหลไม่ค่อยออกไอเปลือกก็แข็ง
ค่ะ เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์แล้วเออยางก็ออกดี
ค่ะ
แล้วก็เปลือกก็นิ่ม
น้ำหนัก
น้ำหนักก็เปอร์เซ็นต์ก็ดี
ค่ะกรีดง่ายไหมคะ
ค่ะกรีดง่าย
อันนี้กี่คืนแล้วคะ
อันนี้มีดเดียวคืนเดียว
มีเดียว มีเดียวนะคะ
คืนเดียว
อืม
มีดเดียวเกือบเต็มแล้ว
<laughs> สุดยอดมากเลย
<laughs> กันร้อนเลย
ต้อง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 ใส่อะไรนะ <laughs> ต้องตัดไอ้นี่ใส่เพราะว่าไหลดีมาก
แกลลอนแกลลอนแกลลอน
ไอ แต่ก่อนเคยได้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
แต่ก่อนก็ประมาณน้ำหนักเจ็ดสิบแปดสิบโลอ่ะไอต่อเอเนี่ยเจ็ด
กี่คืนกี่เมตรคะ
มีดเดียว
มีดเดียว แต่ทุกวันนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าคืนเดียวนะคะร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
อืม
ค่ะ แล้วรู้สึกประทับใจมากไหมคะ
สุดยอด ยกนิ้วให้เลย
อ่าสุดยอดเลย
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลยไอแนะนำชาวเกษตรกรหน่อยค่ะ
อ่า
เอให้เปิดใจลองดูนะคะว่าระหว่างใช้ปุ๋ย เคยใช้ปุ๋ยที่ว่ายางเปอร์เซ็นต์ไม่ดี ลองมาใช้เอเวอเรสต์อย่างนี้เลยเปอร์เซ็นต์ก็ดี แล้วก็น้ำยางก็ออกดี แล้วก็เปิดเอเปลือกยางก็นิ่มไม่แข็งด้วยค่ะ
อ่า ได้น้ำหนักเพิ่มด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ